สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพบผู้โชคดีนะคะ ที่ลุ้นซิ่งกับไอศครีมวอลกับการทานไอศครีมวอลค่ะ และเป็นท่านแรกเลยนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรถสกู๊ปปี้ไอจริง ๆ ค่ะ มูลค่า 46,500 บาท เดี๋ยวเราไปพบผู้โชคดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือผู้โชคดีของเราขอเสียงหน่อยค่ะ เอาละค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ รถสกู๊ปปี้ไอคันนี้นะคะ กับผู้โชคดีท่านแรกและรถไอศครีมวอลมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ว้าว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 มาแล้ว นี่คือรถพี่ติมอที่เป็นรถมอบโชคนะคะ ให้กับพี่วิสุทธ์เลย เดี๋ยวเราจะมามอบสกู๊ปปี้ไอนะคะ กับการทานไอศครีมวอลแล้วได้กันจริง ๆ เลยนะคะ โอกาสนี้ต้องขอเสียงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ต้อนรับ ผู้จัดการของไอศครีมวอลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเรียนเชิญคุณประจักษ์นะคะศรีสนองเกียรติค่ะมอบนะคะรถสกู๊ปปี้ไอให้คุณวิสุทธ์ค่ะ
ก็ ในนามของบริษัทก็ขอยินดีนะครับ ผู้โชคดีท่านแรกที่ได้สกูปปี้ไอนะครับ
ค่ะ และโอกาสนี้นอกจากนะคะได้รับสกู๊ปปี้ไอแล้ว วันนี้จะขาดคนสำคัญคนนี้ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันพี่ติมวอค่ะ
อ๋อครับผม ครับผม
บอกอะไรกับพี่วิสิตหน่อย
โอ้โหยินดีด้วยครับเมียได้จริง ๆ ครับ วันหนึ่งต่อหนึ่งคันนะครับต่อหนึ่งสิทธิ์เพียงแค่ไลน์แล้วก็สแกนใส่รหัสของพ่อค้าแล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ของคุณแค่นี้ครับแจกจริงครับได้จริงวันละหนึ่งคันครับผม
โอ้โหขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมล่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าพี่ติมวอนนะคะ เป็นผู้มอบโชคนะคะ ให้กับพี่ผู้โชคดีนะคะ ท่านแรกเลยจริงๆ และนี่ก็คือบรรยากาศดีๆนะคะ ที่ร่วมสนุกกับกรรมของวอค่ะ แต่ตอนนี้อยากจะทานไอศครีมวอแล้วล่ะค่ะ โอ้
พูดพร้อมกันเอาพูดพร้อมกัน
ย และเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันนะคะ
ว่า
กินติมวอ
กิน วอ
ได้สกู๊ปปี้ไอจริงๆ
ได้สกู๊ปไอจริงๆ
3 คันแล้วครับพี่ อ้าวมาเลยครับ